สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกมะลิสวยๆแบบง่ายๆน่ารักน่ารักด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว100เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8นะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับนะคะ ได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาเอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่2ด้านบนวางลงมาเอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมาเอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่4ด้านบนวางลงมาเอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะแล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะดูริบบิ้นด้วยนะ ในแบบนี้เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะคะ เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมานะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม6เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3 4 5 6นี่นะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะโค้งไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าพาดตรงหน้าเส้นที่6นะคะในแบบนี้นะต่อเลยนะคะ1 2 3 4 5 6จับริบบิ้นเส้นถัดมานะคะโค้งไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าวางตรงหน้าเส้นที่6นะคะนี่นะตรงช่องนี้ จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น6เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะนี่นะคะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมา แล้วค่อยดึงลงมานะ ได้แบบนี้ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะคะ นะให้ริบบิ้นไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ สังเกตง่ายๆนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะออกช่องถัดมานะ นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา อย่างนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะจับไล่เรียงลงมาเลย ริบบิ้นจะสวมเอาทุกเส้นนะคะ นะ นะคะจะเริ่มได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง8เส้นเลย เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะมองเห็นไหมคะ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะมาฝั่งด้านขวามือนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะแล้วก็ข้ามมา1กลีบนะคะถัดมาฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกกลีบถัดมาเลยนะคะนี่นะ แล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับเอาตัวริบบิ้นนะเอียงมาฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังให้ได้ในลักษณะนี้แล้วข้ามมา1กลีบนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกกลีบถัดมานะ นี่นะ ได้แบบนี้นะคะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับกลีบให้เข้าที่เลยนะคะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกมะลิแบบง่ายๆน่ารักน่ารักเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ